สวัสดีค่ะ พี่ๆน้องๆพ้อกันอีกตามเคยเนาะจ้ามื้อนี้ก็จะพาน้องหมาออกมาย่างแต่เช้าๆยังมืดเลยเด้อพี่น้อง ยังมืดอยู่เลยอะ ตอนนี้ก็ประมาณหกโมงเช้าเนาะจ้ะหกโมงครึ่งหกโมงสามสิบเนาะจ้ะจะออกจากบ้าน พาน้องแม็กออกมาย่าง พี่น้องสิสังเกตว่าตอนนี้ เวลาฟินแลนด์มันสิเปลี่ยนไปแล้วเนาะจ้ะ ซุเทื่อถ้าช่วงซัมเมอร์หรือฤดูร้อนอะหกโมงก็สิสว่างแล้ว แต่ตอนนี้คือมืด พระอาทิตย์ก็สิขึ้นประมาณสองโมงเช้าเนาะจ้ะแปดโมงยี่สิบเอ็ดพระอาทิตย์สิขึ้นเนาะพี่น้อง อันนี้ก็สิมีลม ลมแล้วก็ฝนรินเนาะจ้ะ รินทั้งมื้อ รินแต่เมื่อคืน เมื่อคืนเจ้าก็เอาน้องหมามาย่างจ้ะ แฟนเลิกงานดึกมาก ถึงบ้านเมื่อวานก็สามทุ่ม สามทุ่มนี่เป็นเวลาของฟินแลนด์นะพี่น้อง คือแบบสายมากๆ เพราะว่านางมีประชุม มีประชุมตอนช่วงประมาณห้าโมงแลงเนาะจ้ะ ห้าโมง ห้าโมงครึ่งนี่แหละถ้าเจี๊ยบจำบ่ผิดเดะ เพิ่นก็ประชุมจนถึงสองทุ่มสามทุ่มแล้วจ้ะกว่าสิฮอดบ้าน ขี่รถระยะจากในเมืองมาบ้านอีกเนาะพี่น้อง เดี๋ยวเจี๊ยบสิถ่ายบรรยากาศให้เบิ่งเนาะจ้ะว่ามันมืดปานใดเนาะจ้ะ นี่เด้พี่น้อง แบบมืดมาก แท็กซี่ มีคนย่างนะจ๊ะ เขาก็ย่างออกกำลังกายแต่เช้าๆ บางคนก็เชียบย่างมาเมื่อกี้เห็นเขาส่งลูกไปโรงเรียนนะจ๊ะ ย่างกับลูก พี่น้องเบิ่ง แต่ว่าตรงแถวบ้านเจี๊ยบที่ย่างนี่เขาสิมีไฟตลอดทางนะจ๊ะ ไฟให้เราย่าง ก็บ่ค่อยน่าย้านนะจ๊ะ ช่วงนี้เป็นช่วงหกโมงครึ่งก็คนออกไปเฮ็ดงานแล้วก็บางคนที่เขาออกไปเฮ็ดงานช่วงนี้เพราะเขาบ่มีรถหรือบางทีเขาก็อาจจะเดินทางด้วยรถไฟ รถบัสจั่งซี้เนาะจ้ะ ต้องออกไปก่อนเวลา เพราะว่าส่วนมากบางคนนั่งรถไฟรถบัสสิหนึ่งชั่วโมงขึ้นเนาะพี่น้อง หนึ่งชั่วโมงแหน่ สี่สิบนาทีแหน่ สามสิบนาทีแหน่ ก็แล้วแต่ระยะระยะทางที่ ที่แบบบ่อนเฮ็ดงานจากบ้านเนาะพี่น้อง มืดมากอะ ยังมืดอยู่เลย น้องแม็กพาเพิ่นมาออกย่างแต่เช้าเช้า เพราะว่าอิหยัง เพราะว่าแฟนเพิ่นก็ต้องแบบอาบนงอาบน้ำเนาะจ้ะ อิหยังช่วยได้เจี๊ยบก็ช่วยเพิ่น เดี๋ยวสิพาย่างไปทางนี้แม็ก แม็กมา พาย่าง ย่างบ่โดนนะจ๊ะ อาจจะย่างแค่แบบสิบนาที ยี่สิบนาที ย่างนานบ่ได้ เพราะว่าไอ้ในเมืองอะบ่อนจอดรถมันบ่ค่อยหลายนะจ๊ะ ฟินแลนด์มันเป็นประเทศที่แบบ บางพื้นที่คือที่จอดรถน้อยมากพี่น้อง เราต้องหาบ่อนจอดรถ ถ้าดีที่สุดก็คือเฮ็ด ไปเฮ็ดงานโดยรถไฟรถบัสสิดีที่สุด เราบ่ต้องไปหาบ่อนจอดเนาะจ้ะ บางเทื่อเราหาบ่อนจอดจั่งซี้เราก็ขี่วนจั่งซั้นแหละ วนสองสามเทื่อ รอให้คนอื่นเขาออกเราก็ไปจอดเนาะจ้ะ บ่อนเฮ็ดงานแฟนเจี๊ยบมันก็บ่ค่อยมีบ่อนจอด จอดได้แค่สามสี่คันพี่น้อง แล้วพนักงานมีตั้งเป็นสิบยี่สิบ ไปไหม จั่งซี้แหละพี่น้องชีวิต ชีวิตอยู่เมืองนอกเนาะจ้ะ หนึ่งเจี๊ยบก็ช่วยแฟนนำ อิหยังแบ่งเบาภาระให้เพิ่นได้เจี๊ยบก็สิช่วยเพิ่นเนาะจ้ะ เพิ่นเฮ็ดงานมาเหนื่อยแล้ว แต่สิลูกน้อยอีก เอมินก็ตื่นนอนแล้วพี่น้อง ตื่นนอนตั้งแต่ตีห้า ตีห้า จั่งซี้ ตีห้าลุกขึ้น ลุกขึ้นมาแบบ จั่งใดล่ะ งอแงเนาะจ้ะ แข้วเขาสิเกิดนำแหละ ฟัน ฟันข้างเทิงเหมือนเขา เหมือนมันจะงอกแล้วมันก็แบบ น่าสิปวดแหละพี่น้อง เขาก็ร้องแหน่ ก็บ่ได้ร้องแรงจ้ะ ร้องแบบแอ้แอ้จั่งซี้ เจี๊ยบก็เลยเอานมให้กินเมื่อกี้ เอานมแล้วก็เปลี่ยนแพมเพิร์สเนาะจ้ะ เปลี่ยนแพมเพิร์สเสร็จปุ๊บ แฟนก็ลุกพอดี แฟนเลยบอกว่า บ่เป็นหยังดอกกระเทินเขาตื่นแล้วให้เขาตื่นไปเลย โอ๊ย ตอนนี้ฝนตก อ้าย แม็กซ์ ฝนตก ฝนตก พี่น้อง ฝนรินแล้ว แม็กซี่ แม็กซ์ แป๊บหนึ่ง แม็กซี่ ดีนะเจี๊ยบใส่ ใส่เสื้อแบบ มีหมวกมานะจ๊ะ เจี๊ยบใส่เสื้อแบบ แบบนี้พี่น้อง ดีอยู่ อันนี้เจี๊ยบถ่ายกล้องหน้าแล้วจะอาจสิบ่ชัดเท่าใดเด้อพี่น้อง เจี๊ยบ ถ้ากลับกล้องแล้วแบบ หันกล้องโทรศัพท์ข้างหลังเจี๊ยบถ่ายบ่ถนัดเนาะจ้ะ แบบว่าจับกล้องหันแบบเนี้ย แบบเนี้ยบ่ถนัด แม่งมาเร็ว นี่แหละพี่น้องอากาศฟินแลนด์ ฝนจะมาพร้อมกับใบไม้ร่วง แล้วก็สิตกอีกเทื่อหนึ่งพู้นแหละ ฤดูร้อนนะจ๊ะ ช่วงใบไม้สิผลิอีก ใบไม้สิออกก็ตกอีกเทื่อ เงียบมาก <laughs> เงียบอีหลีพี่น้องบ่มีคนเลยอะ มีแค่สองสามคนพาน้องหมามาย่างคือกัน ใกล้จะได้กลับไทยแล้วพี่น้อง ใกล้แล้ว เหลืออีกแค่ประมาณเดือนหนึ่งเนาะจ้ะ เพราะว่าวันนี้ก็วันที่ยี่สิบเท่าไหร่ยี่สิบสองบ่ยี่สิบสองยี่สิบสามใกล้เข้ามาแล้วเนาะจ้ะ แม่ย่าเจี๊ยบ แม่ย่าเจี๊ยบเลาตื่นเต้น ตื่นเต้นขนาดว่าหลานเพิ่น หลานเพิ่นสิกลับไทยเนาะจ้ะ ลูกชายเพิ่นอีก กลับไทยกับเจี๊ยบเพิ่นตื่นเต้น เพิ่นก็บอกให้หมู่เจี๊ยบว่าบ่ต้องซื้อกระเป๋าเด้อ กระเป๋าเดินทางมาเอากับฉันอีกใบหนึ่งใบใหญ่ เลาบ่อยากให้สิ้นเปลืองเนาะพี่น้อง แล้วก็เจี๊ยบก็มีกระเป๋าใบ ใบใหญ่ใบหนึ่งที่มาจากไทยแต่พู้นมาแรกแรก เจี๊ยบก็มีใบหนึ่งก็พอดีพี่น้อง ก็บ่ได้ใส่ของหยังไปหลาย เจี๊ยบจะเอาเสื้อผ้าไปแค่บ่กี่ชุด ของเจี๊ยบของลูกชายนี่เอาคนเอาอย่างละไปห้าหกชุดพอ เพราะเจี๊ยบสิไปซื้ออยู่นั่น เจี๊ยบสิไปซื้อเสื้อผ้าไว้ใส่เนาะจ้ะ เอามาใส่อยู่พี้ พวกเสื้อผ้าแขนวงแขนยาว เสื้อเกงยีนเนาะพี่น้อง หาซื้อของมาไว้ใส่กระเป๋า ไอ้ ในกระเป๋าแล้วก็เอาขนมา อันใดที่ว่าสามารถเอามาได้เจี๊ยบก็เอามาได้เนาะจ้ะ ถ้าว่าอันใดบ่สามารถเอามาเจี๊ยบก็สิบ่เอามา ให้เจี๊ยบถ่ายเบิ่ง เมื่อกี้ซ้ำเฮ็ดทรงคือสิตกแรง ฝนลงมาเม็ดยังไงบัดนี้หายแล้วพี่น้อง มีแต่ลม อันนี้เจี๊ยบย่างอ้อมนะจ๊ะ ย่างอ้อม ท่าแม็ก อืม ซุเทื่อเจี๊ยบสิย่างพาไปทางพู้น ไปตรงพู้นพี่น้อง ตรงว่าวันนี้เรามีเวลากำจัด ย่างไว ไอ้ ย่างช้าบ่ได้เนาะจ้ะ แต่ถ้าแฟนเลิกงานนั่น เอาหมามาย่าง ย่างโดนได้ แต่ว่าถ้าตอนช่วงเช้าน่ะ เป็นบางมื้อเท่านั้น แล้วช่วงนี้แฟนเจี๊ยบอะ เขาประชุม ประชุมตั้งแต่ช่วงนี้แหละ ช่วงนี้ไล่ไปจนถึงต้นปีเนาะจ้ะ เขาจะประชุมเยอะมาก ประชุมบ่อย ประชุมสิ้นปีเนาะจ้ะ ประชุมรายรับรายจ่ายแบบซุอย่าง ก็เลยสิแบบเลิกงาน เลิกงานแบบดึกซุมื้อ แถมเพิ่นสิไปไทยอีกบัดนี้ เพิ่นก็ต้องเคลียร์งานทางนี้เนาะจ้ะ เคลียร์งานให้หมดให้เรียบร้อย อืม ตึก ตึกทางเจี๊ยบอยู่ทางพู้น อยู่ทางพู้น เจี๊ยบสิย่างอ้อม ย่างอ้อมแล้วก็ย่างเข้าทางพู้นเนาะจ้ะ มา มาเร็ว นี่เด้ เขาก็มีคนย่างมาออกมาย่างปะเปยพี่น้องว่าว่ามันน่าย้านบ่มันก็บ่ได้น่าย้านเนาะจ้ะ เราเลือกที่สิแบบย่างเองว่าเราสิย่างทางใด มันมีทางป่าทางหลังบ้านเจี๊ยบย่างลงไปทางนั้นทางหลังแล้วก็ย่างมาทางนี้ แต่ถ้าย่างไปทางป่านั้นมันก็ เพราะว่ามันน่าย้านบ่มันก็น่าย้านอยู่พี่น้องมันถึงมันมีไฟแต่มันก็ มันก็บ่ค่อยมีคนย่างเนาะจ้ะแต่ถ้าแต่ถ้าเจี๊ยบมาย่างทางนี้ก็คือก็จั่งซี้แหละก็สิมีคนแบบคือว่าหยังนะ คนแบบพาน้องหมาไปย่างนำแล้วก็คนเขาไปเฮ็ดงานนะจ๊ะ ถนนทางนี้คนเขาสิใช้หลายกว่าทางที่เจี๊ยบพาน้องหมาย่างอะจ้ะ ทางนี้คนเขาก็จะเดินไปห้างด้วย ไปห้างไปซื้อของนั่นเด้ก็เลยบ่ค่อยน่าย้าน แล้วก็แบบมันมีตึก ตึกราแม็ก แม็กก็บ่ค่อยมักเดะถ้าฝนตกนี่ ถ้าฝนตกแล้วเพิ่นบ่ค่อยมักเลยแหละ นี่คนเขาก็ย่างย่างออกมาเรื่อยเรื่อยนั่นแหละเจี๊ยบสิเจี๊ยบถึงอยากถ่ายบรรยากาศให้พี่น้องได้เบิ่งแบบว่าฟินแลนด์หรือประเทศยุโรปช่วงนี้ก็สิเริ่มเปลี่ยนแปลงจากจากที่ จากที่สว่างไวก็เริ่มสว่างช้า สว่างช้าเรื่อยเรื่อยเรื่อยต่อไปก็สิพระอาทิตย์ขึ้น ต่อไปก็สิเก้าโมงแล้วพี่น้อง ตอนนี้ก็แปดโมง ตอนนี้พระอาทิตย์สิขึ้นแปดโมงยี่สิบเอ็ดต่อไปก็ถึงเก้าโมงแล้วจ้ะไปสิไปเร็วๆเดี๋ยวพ่อเองไปทำงานอีกอันนี้ก็บ่อนบ่อนจอดรถแฟนเจี๊ยบอยู่บ่นี่นี่ที่จริงเขาก็มีโรงจอดรถแหละพี่น้องในชั้นชั้นข้างล่างชั้นล่างจากตึกน่ะอันนั้นบ่อนจอดรถแต่หมู่เจี๊ยบบ่ได้เอาหมู่เจี๊ยบเลือกจอดข้างนอกนะจ๊ะเพราะว่าเราบ่ได้มีของอิหยังเก็บหลายอืมแม็กมาเร็วนี่เด้ย่างลัดที่จริงย่างลงไปตรงนี้ก็ได้ย่างลัดเข้าไปในซอยบ้านเจี๊ยบเนาะจ้ะแต่เจี๊ยบสิย่างเข้าทางทางรถเข้ามันดีกว่าเพราะอันนี้มันไอ้มันมีหญ้าเจี๊ยบย้านลื่นมาสิเร็วๆพ่อเองรออยู่ไปพ่อเองไปทำงาน ฝนก็คือสิตกอีกพี่น้อง มืดไหมเหรอ ขาวจั๊วะ อีกไม่นานตกแน่ <laughs> โอเคพี่น้อง โอเคพี่น้อง คลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดติดตามด้วยนะจ๊ะ พ้อกันคลิปหน้านะจ๊ะ เจี๊ยบก็เก็บบรรยากาศแต่เช้าๆมาให้เบิ่งว่าตอนนี้ฟินแลนด์ก็เริ่มเปลี่ยนแปลงไปแล้ว เวลาก็เริ่มเป็นแบบช้าลงช้าลงเรื่อยๆนะพี่น้อง ต่อไปใบบอกใบไม้แถวๆนี้ก็สิบ่มีแล้วก็สิโลนหมดแล้วก็เตรียมพร้อมสำหรับหิมะสิมานะจ๊ะ โอเค บ๊ายบาย เราเจอกันนะจ๊ะ